น้องมายูแต่งชุดแม่มดร่วมงานวันฮาโลวีนสวยขึ้นทุกวัน พ่อหนุ่มกรรชัยห่วงก็ไม่แปลก เผลอแป๊บเดียวน้องมายูลูกสาวสุดที่รักของคุณพ่อหนุ่มกรรชัยและแม่เมย์ก็ป่าไปแล้วห้าขวบแถมยังสวยวันสวยคืนได้พ่อแม่มาแบบเต็มๆซึ่งทำเอาหัวอกพ่อแม่เนี่ยเกิดเป็นห่วงลูกสาวขึ้นมาอย่างหนักนะครับถึงขั้นบอกว่าอยากให้แต่งตัวแนวบอยๆเตะต่อยเป็นบ้าง และล่าสุดนะครับแม่เมย์ก็ได้เนรมิตลุคใหม่ให้กับลูกสาวคนสวยร่วมกิจกรรมของโรงเรียนนะครับในธีมวันฮาโลวีนงานนี้น้องมายูก็ใส่ชุดแม่มดน้อยพร้อมเสกคาถาละลายใจพี่ๆแฟนคลับ ส่วนวันนี้นะครับทางโรงเรียนก็ได้จัดอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือวันลอยกระทงนะครับน้องมายูก็ไม่พลาดนะนางก็แต่งชุดไทยสวยๆนะแต่ยังไร้ภาพให้พี่ๆได้ชื่นชมกันนะเอาเป็นว่าดูลุคนี้ไปก่อนนะกันนะลุคแม่มดน้อยนะและถ้ามีการอัปเดตภาพทางแอดมินจะมาส่งภาพให้แฟนคลับได้ดูกันนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน